พี่้องหนาวหนาวสบาดีเด้อพี่้องเด้อสวัสดีวันุกรุุกรุพี่้องพบกกับเขาสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่้องสวัสดีดองอีล้อันสิบป้าใจดีใจดีค่ะใจดีค่ะอันผ่านมึงยิบไปถอดเลยฮะจะจะชิวเทนกันนะเราเื่อนก็ชิวเทนฮะก็ไปถอดสิบาใจนี่อ่ลืมแพ้เรา แก้ก็เสือแล้วอาสิดาด้วเอาโคงม้อมาพี่น้องแก้กบเสือล้ว ก็สิก้ับเมื่อแล้วห้าโหลดกูอยากไปเที่ยวมาดูน้องเอ้ยอยากเสียแน่ด้ ลองก็แก้บุ๋มไปยิบเกิดเนาะจ่ายนี่ก็ลำบากหลายพี่น้องค่อยได้เฮ้ยค่อยได้อู้วันนี้ขอยดินทรายแบบนี้ปกตินั้นมันไปสะดวกดีแล้วเนาะเฮ้ยเนาะกระยาบป้านาเนี่ยมันกระเปิดเป็นดินแดงคือเก่าเนี่ยนำบาอีกแล้ว รถนะกันยังส <c oughs> şey ิได no, şey uh, şey, like, ้เมื t, ่อเปลี่ยนเบรกอยู่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ยังสิได้สอบแซมรถรถโัล้านั่นกันไปสอบคือการเบรกเบิร์ตและรถกดข้านะและสิ่งไรยากจะเป็นง่ายใส่นะจุยจุยจุยข้าวเดียวเบิร์ตข้าวเดียวเบิร์ตอรเนีายพี่น้องเอ้ยใส่เงินใส่หมวนห้เนี่ยมีให้ใส่ ตีเกิสีขาวที่สิวิีเอาดอกใส่หมวนแลนาะพี่น้องเหรอไอ้พี่ี่ใส่หมวนด้วอกันหมวนดื้อคว่มใส่ใส่ไปเบิดเลยนะตุ๊กตศ่เงินเบิดอ่ทักนันพี่น้องแพทย์ก็อยู่ถ้าเริ่มบริอาจตตอนแพทย์ก็อยู่นะ ขามาสุปซลาบั้นนี้ไปแก้มันแล้วเพราะว่ามืออื่นเพิ่นสิเมื่อแล้วมันสิยากมืออื่นมาเจ้าก็ได้อันยากเตรียมสิเมื่อแน่เกาะพาสุปซลาบ้านคือเก่าแต่จอยเมื่อมืออื่นยังไงแล้วอันไปส่งหายเงินแล้วก็ันนะเฮ้ยทางเมื่อทางนั้นแน่อรุณนำกัน หอบใต้หอบนึงแะพี่น้องเลยหอดแล้วพี่น้องจะใายอยู่งามเหมือนเสียงหลดเมือนนซิปมือจังตัด สิบมือห้าหกมือจะมาคั้นสันทิดหนาพอดีเนาะมันแจวันคานพอดีกระเทินฮะจะบูมเมอร์เลิกยู่บอกเขาวันทิดหนาอีกบอกเขาว่าท่านตัดทอางยิบบูมืมอเ์ีหญอีกเลยพี่น้องพอดีกระเทินพอดีกระเทินมื่ออื่นเจ็ดบ่อแปดจันเก้าคาน หมื่นเจ็ดแปดหกมันนี่เจ็ดทิศแปดจันเก่าคานสิผุดวันผุดวันผุดสันกามาตาพามีเวลาจะจังเมื่อผุดจังเมื่อวันผุดตาพามนี่เวลาจังเมื่อจะทิศน้าเจ้ากรบอมาสิขาดลายไปอีกเบียกอะเนาะปะสรุปต่อพี่น้องบริตัดแต่เขาก็สิลุ่งด้วยพี่น้อง บมือบอดซีบมือ,มอเฮากรบเบอือเนาะก็คิดว่ามันเทิงไปตัดออกได้แล้ววะ่ะซีบมือเพิ่นกระขาดเวียกไปต่ออีกบ่เฮ้ยอ้อาวขาดกระขาดอีทีมีเฮ้ยคัอพระสุขุกกนพี่น้องเอ้ยหาเขาสิอัพลงเด้อคลิปนี้ได้พี่น้องเด้อผิดหวังกันในในหนึ่งกระยาขอบอกขอบใจที่ติดตามพี่น้องเอ้ยครับก่อนประเทศมาเวยหัวหนา้าเมืองก่อนสิได้แเวยบ,บอก ปะปะพอกกันคลิปหนาพี่น้องขั้นพ่อกับพ่อยะไในคลิปพ่หนาเด้เพียงเด้อม,มารุกสวนพักอันหยากกพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนพี่น้องเลยมาแก้ผ่านอย่นี้พ่อก,กับผมแก้หายก้ันหดซิปมึงยากมากเพชรจับบอน,นี่นะพักสรราดาร์นะมีสะบาะ มาแต่แก้ผ่านมังยิบเขาบอกแก้หายเขาพอนฮอดซิบมือยังวะงามอิรีพักบัวงามนะอืลินเนาะฮากับมีพอเดลิอยู่พักบัวเออเจเดี๋ยวนี้บ่อพักซี่หรอแหละพักซีโอ้ออยากไร้รือี่อรอยเออลินลิเอาตัวด่นนะ บอสิลีอ่ะตัวนี้มาบุกสวนพักโอ้ยมาตัดหนา n ่ ả เอยอืมอฮิปไปสายโอ้มันมาแบบกระปุบกระปับพันเดยนี่มันมาแบบท่านหันโรนะ ใชาชนพัทรลักษณ์จำก็วาอยู่ใส่หลุมพุโอ้จักสีเนี่ยเฮากรบบนิเปไปใส่ได้เนียเอ้ยกองูไปก็มีแต่ซุ่มเฮานี่ไปอาหานเอาหนีก็เห็ได้สาซุ้มเฮาเป็นน่แหละกับบนิไป พ mm. e. ี่ตะหมูเก็บไปหายเอออีเมก็ข่ายเลยบุข่ายได้ลราแบ่งกันเจ็บแบ่งกันปวดขั้นบมแบ่งกันเจ็บมันก็สิอยู่หันและอีเมกะมาแบ่งสวนผักงามงามน้องเๆแต่สิริพักบัวเห็นยัง่ง กัดสุกเออแซ่บได้ข้าวสำมะกวัวนะเขายังหมักพักสลัดเอามากินกับยังวะม่วนบ่าหยาบุญน่ะ เงียบเงียบพี่น้องเลยจะก็ใส่เบิร์ดแหละโอเก็บปะฮึ่งแตกม่ลูกผู้ชายบ่เ้าเาสี่อันเ้าสี่เอาต่อใส่กันกับปันแกผ่านมายิบบุได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ยใายงานมันอืมต่นมาแล้วก็ไปช่างไปช่างมันอืม าสิโท้หาสมันเบอร์ไม่คันเราอันมาแก่ได้คันเราสิแก้หายก็สิยหายเราไปแก้หกมือเลยอยู่ในแค้นสอกับพวกเข่าเขากับจักไวจากมือเนาะเขาก็บทามเลยยึดอยู่นในสมันก็เทินไปแล้วมันไก่โมในะฮะแล้วกับหวยแว่สมันนั่นแหละเฮ้ยเราโอยู่ยังว่าไปเลยเราโอยู่เลย กระสีขาวมาสุกสาลาสุกสาลาครับผมมือเนี่ยมูบุญปงศบบานนากระลาปงศบเนี่ยผอมปงแมงกระหงอนอยู่นากรลาทำบ่ตอนสีม้งแรงยามสีม้งมากระโดดกามเขาต่อกันกับพี่โบเดกะาพายมายิบมาเพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาแม่บับฟังเลาแม่บับฟังเลาวโต้เนาะไปตะลุยตะเลืดทางโบได้ยน่ยเอ้ยฟังกันเจ้าก่อนเก็บพักก่อนเลยพี่น้องเก็บพักก่อน เก็ <łość> <S 2> <S 2> บพักตอก้ังล่าได้แต่ไ่พบกกันเก็บหนาตอกก็เลยเออเออยิาเก็บผักเก็บมีก่็พักบงพักต่จจะอืมพักบงมีบ่ย่งมีเออพักกาดนะขักขักเนาะขนาขนาเออพักขานาขนาน